สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ฉันก็มากับยำที่ฉันอยากกิน ฉันอยากกินอะไรฉันก็ใส่นั่นแหละแกเอ้ยดูเถอะโอ้อีแม่เว้ยกินมดนี้ก็ใหญ่แล้วแหละ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วเดี๋ยวก็อยากใหญ่กว่าเก่า ความสุขเนาะกินอะไรก็อร่อยแกเอ้ยนี่แกข้าวเหนียวแม่ฉันหนึ่งไม่หายขนมจีนก็มีนี่แกเอ้ยได้หลายอย่าง นี่น้ำพริก พัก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 มา มาชิมกันเลย โอ้ยคือน้ำลายดังเอือกแกดูเถอะอืมสุดยอด นี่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 ที่เด็ด ฉันไปได้มาแต่ตลาดแกเอ้ยอืมฉันจะชิมให้แกดูด้วยอืมกรอบไม่เหนียว ได้อยู่กับข้าวจิ้มปะอืมอร่อยอะอืมคุณมึก อืม อร่อย สดใส่น้ำเลย อืมอร่อยเลยข้าวเหนียวนุ่มๆ เลิกงานมาเหนื่อยๆโอ้ยยังมีแรงแกเอ้ยนี่ ลูกชิ้นเอ็นหมู ฉันต้องผ่าครึ่ง มันลูกใหญ่โพดแล้วเข่าปากไม่ได้ อืมอืมอร่อยน้ำพริกแม่ฉัน ยำไหนก็ยำนั่น อร่อยคือเก้าขอจะเป็นแม่ทำหนวดปลาหมึกแกอืมอร่อยจริงทำเองเนาะอะไรก็อร่อยหมดแหละอยากให้ถูกปากก็ลองปรุงเอง เนี่ยสดน้ำหลายๆอืมเออหมูยอ ตลาด อืมแซ่บอ่ะกินกับข้าวนานๆที่จะกินข้าวเหนียวกินหลายไม่ได้ ฉันน้ำหนักหลายแล้วเดี๋ยวแม่ฉันกลัวฉันเป็นเบาหวานอีก มาฉันจะชิมให้แกดูคำสุดท้าย ฉันจะตั้งหน้าตั้งตากินละเน้นๆเด้อแกเอ้ยอืม